สวัสดีครับมาโมชาแนลนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกมมาเฟียนะครับซึ่งในภาคในตอนนี้ที่ผมเล่นก็คือกรีฟดิวนะครับก็คือดิวก็คือการตกลงข้อตกลงที่ดีนะครับเป็นบทข้อตกลงที่ดีเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าอ๋อน่าจะเป็นสุราเถื่อนถ้าผมจำไม่ผิดดอนซาเรลรี่นี้จะ เขาจะไม่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็ค้าผู้หญิงนะครับเขาจะไม่ไม่เปิดไม่เปิดซองอะไรประมาณนี้ครับแต่ผมไม่รู้ว่าของเจ้าพ่ออื่นเนี่ยจะเปิดหรือเปล่าแต่ของดอนซารเลลี่เหมือนจะไม่เล่นไม่เล่นใน2อย่างนี้คือยาเสพติดกับเปิดซองนะครับเขาไม่เปิดไม่เปิดหอนางลมแต่เล่าเถื่อนบุรีเถื่อนการพนันเขาเล่นครับเขาคุมแล้วก็เก็บค่าคุ้มครอง อันนี้อันนี้เป็นเป็นเงินหลักของทางดอนซาริเอลลี่นะครับอ่ออีกละพอลลี่พอลลี่พยายามจะบอกให้เจ้านายเหมือนให้ขยายธุรกิจนะครับคือพอลลี่เป็นประเภทที่ชอบอยากมักใหญ่ใสสูงนะเขาเป็นคนอย่างนี้นะครับ ส่วนแซมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนนิสัยดีลองลงมาจากพระเอกของเราคือทอมมี่นะครับเนี่ยนะพอลลี่ตัวตัวตัวเสแยมนะครับประมาณตัวเสแยมตัวคอยแบบย,ยุยงยุแย่ตลอดเลยแต่พอลลี่นิสัยลุยนะครับ หน้าตาจะกลนๆหน่อยแต่สายลุยเฮ้ยเขาออกลังออกไปแล้วแล้วไม่มีที่นั่งนะนะจะล้มไหมนะน่าจะไปทำธุรกิจกับโมเรลโลคิดดีแล้วหรอ Where's the? น่าจะหักหลังกันแน่เลยขอให้ไปให้ไปแลกของกันนะครับนัดพบกันเพื่อที่จะแลกของกันนะครับ อ<ป>๋อให้เข้าไปกับพอลลี่แล้วก็คาร์โนะครับคาร์โลคาร์โลชูเบิรอ๋อคันนี้เป็นชูเบิร์ตนะครับก็เครื่อง <c ười> แรงใช้ได้นะชูเ<ช>บิร์ตันนี้ไม่แน่ใจว่าใช้เครื่อง V8 ไหมนะครับถ้าเป็นเครื่อง V8 แรงมากใช้ได้อยู่เน่ยเร่งเ่งโอเคเลยนะครับกด But need the If you don't want me to come, I won't. It's fine. boss doesn't have to know. Now nah, you're coming. The boss said you're coming. Just you got a face like you're being taken for an errand. I don't want Gates thinking we're frails. ไอทำธุรกิจเนี่ยผมว่าน่าจะกับกลุ่มอื่นนะไม่ใช่ของโมเรโลแต่ถ้าโมเรโล่เขารู้เขาอาจจะส่งน้องมาทำลายการการเขาเรียกนะการทำธุรกิจทางนี้ก็ได้ก็อาจจะต้องวัาท่ากันเพราะว่าไม่แน่กลุ่มคนที่เราไปทำธุรกิจด้วยเขาก็อาจจะไม่ใช่ เขาอาจจะทศทยยศเราได้โดยที่ว่าเขาอาจจะมาเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวเงินนะครับือว่าเขาอาจจะหลอกให้เรามาทําธุรกิจด้วยแต่จริงๆแล้วก็คิดจะมาปล้นเราอะไรประมาณนั้นต้องระวังมันก็เป็นไปได้นะครับแต่ดูแล้วน่าจะยิงปืนกันสนั่นเีกครับเพราะว่าพอลลี่มาด้วยพอลลี่มานี้นายนี้ไหยนะทุกทีเมืองสวยมาก ูเมืองรอบข้างดีครับเมืองสวยมากเลยข้างหน้านี้ก็สวยตึกสูงแต่ไม่รู้ขึ้นไปได้จริงไหมนะครับเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรที่มันสามารถขึ้นไปข้างบนได้ก็บอกให้ขับไปที่ที่บริเวณที่จอดรถนะครับ <c oughs> V8 น่าจะ V8 ข้ามเลนนิดนึงเอ,อ๊ลงจอดรถอยู่นี่นะครับที่จอดรถลงจอดให้ตรงนี้ไปเขามาทำธุรกิจกันตรงนี้ไปขึป้นไปชั้นบนสุดโอ้ นี่มันอะไรเนี่ยขออ่านก่อนอ๋อกาด้าเป็นโรงจอดรถขนาดใหญ่นะเป็นอาคารนะครับเอาไว้จอดรถชั้นบนสุดเลยขับขึ้นไปโอ้ยรถสวย deserted.

แนวแนวรถสปอร์ตแต่ว่าไม่ไม่รู้นะมันนั่งไม่ใช่แบบที่ผมชอบโดยตรงอ้าวนี่ไงครับตรงนี้ต้องจอดเข้าช่องนี้ก่อนไอจอดกันตรงนี้เลยเหรอต่อเลย Good to see you pal Yeah you too Gates ทำไมดังจมูกเหมือนโดนใครต่อยมาหยกๆเลย hope have you good taste all โอ้ถือเป็นคนสามคนเลยอะ Tommy ฝั่งเราก็มีปืนกลนะครับเดี๋ยวน่าจะได้ดวนกันเหล้าเถื่อนน่าจะเป็นเหล้าที่ต้มเองหรือไม่เหล้าที่ไม่เสียภาษี เอาให้วุ้แจรถไปเอ้าทำไมอะเอีมมือ้วย มาทำลายการแลกเปลี่ยน,นริงๆด้วยน,มนีมันเป็นตำรวจหรือเปล่าเนี่ย เก็บความสั่นก่อนนะครับเอาเก็บปืนความสันนิดนึงโอเคอ้ยอะไรเนี่ยอ้นี่โอ้ยนี่โดนยิงคนเมื่อกี้ที่โดนต่อยอะครับแต่นาจะไม่เป็นอะไรมากนไม่เป็นอะไรมาก ให,ให้คุ้มกันให้คุ้มกันรถให้คุ้มกันรถไป,ไปว่าแล้วชั้นต่อไปก็มีชั<ป>้นต่อมาเขามีจริงๆด้วย ทำสั่นกันหมดเลยอะ่ะ oh. <c oughs> ใช้มอเโมรลโถงว้างมาอีกแล้วรถระเบิดได้ นายได้คิวแน่ oh, โดดหนีทำไมพอเห็นอยู่เนี่ยขอขอกินยาไปมันก่อนไม่ดิไม่ดิคิดขอนิดนึนงจะเย็นเพื่อนเ <Okay, S 3> คสุนพร้อมเฮ้ย hey. เอาทำไมไม่ยิงให้อะอะไรของนายเนี่ยพอลลี่พอลลี่พอลลี่นายแกล้งอะไรเราศัตรูอยู่ข้างๆนายเลยนายไม่ยิงนะพอลลี่เอ้ไฟไหม้หมดเลยเดือดร้อน ต้องไปเปิดสปริงเกอร์ก็คือตัวพ่นพ่นน้ำนะครับเ,รเ,อเอาในนี้ก็มีคนอีกแต่เรามีทำสันเดอร์นายคิดดีๆนะเอาแล้วเบิดมือก็มีดีเลย โอเคมีของให้เก็บเปิดสปริงเกอร์ก่อนก็คือตัวปล่อยน้ำนะครับให้ไฟดับให้เราคุ้ม okay. ก oh, ันข kind of mm ้างล่างนี้ชั้นนี้น่าจะมีอีโอ้ว่าแล้วเชียว เอาใครยิงตายเนี่ยสุดหมด ความสันหมดโอเคอีกนัดเดียวอึดมากโอเคอดีมาก หนักมากข้างล่างนี้อย่าบอกนะว่ามีกะทางออกแล้วนะทางออกแล้วนะนาย,นายอ๊ะมีพอดีเลยแพทย์พยาบาลไปดีคิดขอบคุณครับอ้าวท็อกทุ่มแซมแซมแซมอยู่ในรถ Grab set o wheels and watch my back Sure, Sam ให้คุ้มกันไปน่าจะมีคนตามมาเพาแล้วโมริโลน่าจะส่งคนมาทำลายการทำธุรกิจนะครับก็เป็นซะอย่างนี้แหละเอายิงกันอีกแล้วเหรอโอ้ยิงกันกลางเมืองเลย Morelos sent more guys after us. Another motor coming after the bull's truck. Unit come. หมวดก็มาแจมด้วยนะครับ งแล้วไม่หยุดลดไม่ลดไม่ละเลยอ่ะโอ้โหตามสุดๆรถเราใกล้พังแล้วอ่ะหมายถึงรถที่บรรทุกสินค้านะครับใกล้พังแล้วไปถึงยังเนี้ยเพื่อน,นโอเค s t t น e ้ all okay ปั่นไปละ hold See what we got. We got the booze. I mean I know it didn't go to plan, but oh, we got the booze. Yeah. So tonight, me and you are gonna drink a bunch of it. I guess we earned that much. Oh look do ying lele. This is Salieri's like a 38. Morello's boys caught up with you? Yeah, boss. We took care of it. What about the kid from Kentucky? Well, he took a slug to the shoulder, but uh, he's a tough blocker. He and his crew dusted out as soon as we bumped off Morello's hatchet, man. Getting shot will give Gates and his pop another reason to ice Morello out of the whiskey business. Well, let's see if this hooch was worth all the time. Excellent. I'll work out the details with Papa Gates. But once we're running this Kentucky Brown, we'll be back in brass buttons. Good work, son. I'm proud of you. I'm proud of all of you. Salud! Salud! Okay, จบแล้วนะครับกับตอนที่ว่าเรียกว่าเกรสดิวนะครับอย่าลืมติดตามรับชม,มโมโมชาแนลอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะขอบคุณมากนะครับ